บ้านต้นบุญต้นแบบนะครับที่ใช้ทั้งหลักความดีสากล มาผนวกกับหลักปฏิรูปประเทศจนกระทั่งทำให้ถิ่นที่อยู่นั้นมีความเหมาะสมทันตแพทย์วิชิตกิติพงศ์โกศลนะครับทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ
ฮวงจุ้ยก็คือศาสตร์ที่จะทำให้การจัดสถานที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยหรือที่ทำงานของเราเนี่ยให้สอดคล้องให้ใจเราเนี่ย สงบสบายแล้วก็หยุดนิ่งเข้าถึงธรรมะภายใน
เทคนิควิธียังไงครับ
เราก็รู้ว่า คุณปูเขาชอบเพลงไหน เราลงมาปุ๊บเราก็เปิดเลย
หมายถึงว่า
เป็นการสร้างบรรยากาศให้สบาย
สร้างบรรยากาศที่ดี ครับผม
เพราะว่า พอคนที่เขาชอบเพลงนี้ปุ๊บพอฟังปุ๊บเขาอารมณ์ดีสบายเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อารมณ์สบายก็คือสำเร็จทุกอย่าง
ครับจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่โตเลยแต่ว่าผู้ชมว่าเข้ามาแล้วมันเหมือนกว้างมากแล้ว
ใช่
แดดก็ส่อง
สอง
ลมก็พัด
ค่ะมันก็ทำให้ห้องครัวซึ่งบางทีมีกลิ่นอาหารกลิ่นอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีตรงนี้คือสิ่งที่หลายคนนะถ้ากลับไปมองมันมีหลายมุมที่เราสามารถจะใช้ได้
แล้ว เนี่ยฮะ ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็มาเป็นประโยชน์กับการ ทำใจหยุดทำใจนิ่งได้
You know this boogie is for real. I used to put my faith in worship, but then my chance to get to heaven slim.
สวัสดีครับผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการความดีสากลนะครับพบกันทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC กับผมองค์อาจธรรมนิธานะครับและตอนนี้เรายังคงปลื้มใจแล้วก็ศึกษาเรื่องราวที่น่าประทับใจและนำไปใช้เพราะว่าการรักษาใจของเราให้ผ่องใสแล้วก็เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรมนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับหรือว่าถ้าในหลักพระพุทธศาสนาแล้วถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสมนั้นถือว่าเป็นมงคลของชีวิตอย่างยิ่งเราจึงได้มีโอกาสมาที่บ้านต้นบุญต้นแบบหลังนี้นะครับของพี่หมอท่านนี้นะครับคือทันตแพทย์วิชิตกิติพงศ์โกศลทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับสวัสดีพี่หมออีกครั้งนะครับ
สวัสดีครับครับ
แต่ว่าก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่ตอนที่แล้วนะครับ
ครับ
พี่หมอครับเรื่องของการจัด บ้านของเรา
ครับ
ซึ่งจริงเราก็ใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน แล้วก็กลับมาเราก็หวังว่ากลับมาบ้านเราจะได้อบอุ่นใจแล้วก็เป็นไปเพื่อการสร้างบารมีและปฏิบัติธรรมด้วยตรงนี้มีผลต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างครับพี่หมอ
ครับ ครับ มากเลยครับเพราะว่าเราออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยเราบางทีเราจัดไม่ได้
ครับ
เพราะว่าบางอย่างมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องเผชิญต้องเจอกับความกดดันอะไรต่างๆธรรมดานะครับแต่ว่าพอมาถึงบ้านเนี่ยบ้านต้องเป็นที่ที่สบาย นะฮะ สบายตั้งแต่ความสะอาดการความมีระเบียบนะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยต้อง เอื้อต่อการทำให้อารมณ์เราสบาย
ครับถ้าเกิดมาทบทวนตามหลักความดีสากลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่าน
ครับ
ได้เรียกว่าย่อยจนกระทั่งให้เราสามารถนำมาประยุกต์ในชีวิตประจำวันก็จะมีเรื่องของความสะอาด
ครับ
สำคัญไหมครับความสะอาด
มากเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะฮะในเมื่อเรามีคนที่อยู่ด้วยนะฮะ ความสะอาดเนี่ยเป็นตัวสำคัญถ้าเราสะอาดเหมือนกันเนี่ยนะฮะเราก็จะไม่มีเรื่องของอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันหงุดหงิดอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นความสะอาดเนี่ยจะเป็นตัวที่
ครับ
ช่วยให้บรรยากาศโดยรอบเนี่ยดีแล้วทั้งคู่เราก็จะมีอารมณ์ดี
ความมีครับ ครับผมความมีระเบียบนะครับ
มากเหมือนกันคือความระเบียบเนี่ยระเบียบนี่หนึ่งสายตาพอเราเห็นรองเท้าหรืออะไรที่จัดเป็นระเบียบเราจะรู้สึก ว่า สบายใจกว่าการที่เห็นอะไรที่ระเกะระกะอันที่สองประโยชน์การใช้สอยหยิบจับใช้ง่ายสะดวก
ครับ
ครับ
ซึ่งมันก็จะตรงมาถึงเรื่องของความสุภาพตรงต่อเวลาแล้วก็การทำจิตของเราให้ตั้งมั่น
ครับ
จิตใจผ่องใสนะครับ
ครับ
อย่างเช่นตอนนี้ที่เราขึ้นมาอยู่นี่ชั้น2ของบ้านแล้วนะครับจากที่ครั้งที่ผ่านมาได้มีโอกาสชมห้องรับแขกห้องอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับแล้วก็ห้องอาหารห้องน้ำตอนนี้มาอยู่ที่ห้องที่ดูแล้วก็จะมีขนาดใหญ่พอๆกับ
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ชั้น1เลยนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็คือจุดของห้องพระแต่เดิมมองว่าห้องนี้น่าจะเหมือนเป็นห้อง อะไรนะฮะห้อง Family Room
Entertainment
ประมาณนั้นนะครับ
อะไรเงี้ย
ครับ
หลายหลายคนก็คือผมเข้าใจว่าคอนเซปต์ของ Townhouse เนี่ยเขาก็ออกแบบขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแบบส่วนตัวละ
ใช่ครับ
ส่วนตัวแต่ว่า ของคนทั่วๆไปก็คือตรงนี้อาจจะเป็นที่ดูทีวีนะมีโต๊ะทำงานอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งเราเองเนี่ย เราทำงานข้างนอกก็พอละ ข้างในบ้านเราไม่ต้องทำอะไรมาก เราควรจะเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนในการพักผ่อนทั้งร่างกายด้วยจิตใจด้วยดังนั้นคอนเซปต์ของพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาคือห้องพระ
อา โอ
ห้องที่เราจะมาสวดมนต์ทำวัดนะฮะนั่งสมาธิหรือทบทวนบุญที่เราทำ
้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบนนี้จะไม่มีอะไรที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับ คอนเซปต์หลักของห้องนี้เลย
ครับผมพอขึ้นมาเราก็รู้สึกสว่างสะอาดสงบไปหมดเลยนะครับจุดแรกที่เราได้พบก็คือรูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่
ใช่ไหมฮะ ครับ
รวมถึงพระประธานที่ตั้งอยู่
ครับ
จุดตรงนี้มีแนวคิดในการจัดห้องอย่างไรครับ
แนวคิดก็คือผมเชื่อว่า หลายท่านเนี่ยคงมี รูปของ มหาปูชนียาจารย์เนี่ย เยอะแยะเลยได้รับมาจากการทำบุญอะไรต่างๆแต่ว่าเราจะเลือกนะฮะเฉพาะที่เราคิดว่า ดูแล้วเนี่ยจะน้อมใจเราเนี่ยให้สงบหยุดนิ่งแล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำนะ ผมคอนเซ็ปต์ผมก็คือ ไม่จำเป็นต้องเอานิมนต์หรือ อัญเชิญอาราธนาท่านเนี่ยมาจนครบหมด ทุกองค์
ครับ
นะฮะเราเลือกแล้วก็จัดให้
เหมือนมาเป็นหลักเป็นประธาน
ดู ครับ
อ๋อฮะ
แล้วก็สะอาดนะต้องสะอาดคือมุมมอง
ครับ ครับ
center นะฮะตรงกลางเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ สิ่งหนึ่งที่มีผลมากเวลาเข้ามาแล้วยังใจของเราให้มันขยายก็คือเรื่องของการใช้สี
ครับ
มีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรครับเพราะว่าจะเห็นโทนสีบ้านของพี่หมอ
โทนสี
จะดูคลีน
หลายอย่างที่ของเดิมเปลี่ยนยากก็คืออันนี้พื้นนี่เป็นพื้นของเดิม
ครับ
นะฮะก็ต้องโทนสีนี้พอโทนสีนี้ปุ๊บเราจะไปสีอื่นเนี่ยเราต้องคิดละเพราะฉะนั้นสีที่กลางๆที่สุดคือสีขาว หรืออย่างมากก็สีครีม
ครับ
นะครับสีอื่นเนี่ย ผมคิดว่ามันจะทำให้เรามันบีบบังคับการที่เราจะเอาเฟอร์นิเจอร์หรือเอาอะไรมาใส่เนี่ยมันจะยาก
อ๋อ ตอนนี้เราบังคับด้วยโทนใส
ฮะเอาขาวเป็นพื้นเหมือนเราวาดรูปน้องอาร์ตวาดรูปแน่นอนเราต้องเริ่มต้นด้วยกระดาษวาดเขียนสีขาวหรือสีอ่อนแล้วเราจะเล่นสีได้มาก
<laughs> ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเริ่มจากสีที่ เฉพาะไปละสีม่วงสีเข้มเราจะระบายสียากเลยเพราะฉะนั้นแนวคิดของการเลือกสีผมคิดว่าสำหรับผมนะฮะ
ครับผม
สีอ่อนไว้ก่อน
ครับ
นะฮะแล้วเราก็ให้แมทแล้วก็พยายามเลือกสีที่เป็นแบบ อิงกับธรรมชาติ
ครับผม
เมื่ออย่างเราเลือกพื้นไม้สีน้ำตาล อะไรต่างๆก็จะม่านเนี่ย
ม่านนะฮะ
ก็พอดีปู่ก็ถามว่าจะม่านสีอะไร ผมก็
คู่บุญพี่หมอนะครับพี่ปู
ง่ายๆเลย ผมบอกเอาสีเหลืองแล้วกัน
<laughs> ครับ
แต่เขาก็เอาสีเหลืองก็ไม่ได้ถามผมหรอกผมบอกสีเหลือง
ครับ มีเหตุผลไหมครับ
เหมือน สีจีวรพระ
อ๋อจะได้ไว้นึกถึงธงชัยพระอรหันต์
ฮะแล้วก็เป็นห้องพระด้วย
โอ้ดีจังครับคือทุกสิ่งทุกอย่างพยายามจัดสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสม
นะฮะ คือ ครับ
เกื้อกูลในการปฏิบัติธรรม
ครับใช่
นะครับขออนุญาตลุกไปดู
ได้ครับ
พื้นที่หน่อยนะครับคุณผู้ชมครับน่าทึ่งและอึ้งตรงที่ว่าในทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นจะมีหลักการอยู่นะครับและหลักการนี้จะนำไปสู่วิธีการที่จะรักษาใจของเราให้ผ่องใส
ครับ
ซึ่งตรงนี้สำคัญทีเดียวนะครับมองตรงนี้ก็ยังมีกล้องเลยฮะอันนี้คือ
ครับ อันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
ครับ
นะ CCTV แต่ก่อนผมไม่เคยคิดว่าจะติดกล้องวงจรปิดแต่คราวนี้เราคิดว่าเอ๊ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน นะเนื่องจากว่ามีภารกิจบางทีต้องออกไปต่างจังหวัดไปก็คือภารกิจไปบุญกุศลนั่นเองนะครับเราก็ปิดบ้านเลยแล้วก็ใช้กล้องเนี่ย
เอาหมายถึงดู
ดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีซึ่ง
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้เราปลอดกังวลขึ้น
ครับ ถูกต้องถูกต้องทั้งหมดก็คืออะไรเราก็จะปลอดกังวลพอตอนที่เราปฏิบัติภารกิจไปทำบุญทำกุศลอะไรเงี้ยใจเราก็ไม่ต้องกังวลละเปิดดูได้โอ้อันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้ยังโอเค
ครับ <laughs> ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อย
ครับผมก็แค่นั้นเอง
ครับแล้วเคยมีใช้งานพิเศษด้วยนะครับได้ข่าวว่าถ้าเกิดเวลาจะปฏิบัติธรรมเยอะๆอย่างห้องนี้ก็คือจะปฏิบัติธรรมทุกวัน
นะฮะ ครับ วันพฤหัส
พฤหัสใช่ไหมครับแต่บางครั้งก็จะมี
ครับผม ครับ
วาระพิเศษพิเศษ
วันพิเศษก็คือคุณพระสายนะฮะท่านก็มา
คนก็จะเยอะ ครับ
เมตตามานำให้นำสอนสมาธิให้กับสมาชิกอันนี้สมาชิกก็เยอะนะฮะประมาณสัก
ครับ
50-60 คน 50-60 คนเนี่ยฟลอร์นี้ก็อยู่ได้แค่ประมาณสัก 30 เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งบางส่วนอยู่ข้างล่างนี่แต่ข้างล่างเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสใช้กล้องเนี่ย
ไม่ได้เห็นบรรยากาศ
เราใช้กล้องเนี่ยถ่ายทอด ก็คือจับภาพก่อนนะครับเลือก
<laughs>
channel ของกล้องตัวนี้แล้วก็จับภาพแล้วก็ลงไปที่ตัวมอนิเตอร์คือทีวีข้างล่างเพราะฉะนั้น
ครับ ครับครับผม
คนที่อยู่ข้างล่างอีกประมาณ30ท่านก็ได้เห็นภาพนะฮะแล้วก็เสียงเราก็เอาลำโพงแล้วก็เดินสายลงไป
คือเรียกว่าอุปกรณ์ในบ้านเนี้ยใช้ประโยชน์เต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสร้างบุญบารมีแล้วก็คุณผู้ชมครับไม่ใช่สิ่งที่ดูจะเป็นสิ่งที่จะต้องเลิศหรู
ค่ะ
perfect อะไรเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราใช้ปัจจุบันแต่เราก็ออกแบบให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด
ใช่ ใช่ เราก็คิดดูอย่างเช่นตรงเนี้ยโอเคเราจะนั่งสมาธิเราต้องติดแอร์ให้อากาศถ่ายเทแต่ถ้าติดแอร์ปุ๊บเราต้องการห้องที่ปิดถูกไหมฮะไม่งั้น
ครับ ครับ ก็ต้องกั้นอีก
อากาศเย็นก็จะไหลออกไปแต่คราวนี้
ใช่สังเกตว่าพี่หมอไม่ได้กั้นนะฮะแต่ว่าเป็นห้องปรับอากาศ
ฮะตรงนี้เป็นบันได
ครับ
ผมก็เองก็ไม่ชอบอะไรที่กั้นเพราะมันจะเสียความโล่งขณะเดียวกันเนี่ย step ตรงหน้าบันไดเนี่ยผมถือว่า
อุ๊ยอันตรายนะฮะ
อันตรายฮะเพราะว่าพอเราตรงนี้แน่นอนมันจะต้องมีแนวของรางของประตูนะ
ครับ ครับ
เผลอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเรารู้เผลอวันไหนเราเตะปุ๊บเราอาจจะลงไปอยู่ข้างล่างเร็วกว่าปกตินะฮะซึ่งอันเนี้ย
โอ้ <laughs> กลัวจะลงแล้วลงไป
ฮะ
ขึ้นมาไม่ไหวเลยจากนี้ไป
ครับ แล้วมันก็จะเกิดเป็นเรื่องราวถูกไหมพอเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็จะเจอปัญหานะฮะกับเรื่องของการ
ครับ อ๋อ
ไปสู่เป้าหมายของเราดังนั้นเนี่ยผมก็มาดูไอเดียเอ๊ะ ที่โรงพยาบาล ผมก็เห็นในห้อง
<laughs> เนี่ยผมกำลังมองว่ามันคุ้นๆอ่ะพี่หมอ
นั่นแหละเราก็ไปเลือกผ้าที่มันหนานิดนึงนะฮะแล้วก็ใส่รางให้เขาวัดแล้วก็ดึงไป
อ๋อ ฮะ ปิด
อันนี้เป็นการทดลองนะน้องอาร์ตแต่ว่ารถทดลองแล้วมันได้ผลผมเลยยังคงอยู่
อ๋อนี่ไง
ตัวนี้มันกันให้อากาศเนี่ยออกได้อากาศถึงความเย็นความเย็นมันจะลงต่ำอย่างมากมันก็จะเลื้อยเข้าไปนิดนึง
คือ เลื้อยเข้าไปนิดนึง
นะ
ก็แปลว่ารักษาความเย็นได้กรณีเปิดเครื่องปรับอากาศ
แต่มัน ได้ ครับ
แต่แม้ไม่ได้เปิดเครื่องปรับอากาศก็เปิดเพื่อที่จะให้อากาศจากข้างล่าง โฟลว์ขึ้นมาได้
ใช่ครับ
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมถ้ามองทิศทางก็คือลมเข้าทางนี้ด้วยนะครับ
ครับ
โอ้
แล้วบันไดนี้ก็จะเป็นช่องลม
ฮะ
ทาวน์เฮาส์ส่วนใหญ่นะน้องอาร์ต ข้างบนจะร้อนเพราะอากาศร้อนจะลอยขึ้นไป
ครับ แต่ที่นี่ร้อนไหมครับ
แล้วถ้า ไม่ร้อนครับ
มีเคล็ดลับไหมครับ
มีครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ
<laughs>
<laughs> มาบ้านพี่หมอแล้วนึกถึงบ้านแสงสว่างเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนี้เป็นไปเพื่อความสว่างไสวและเริ่มต้นจากจิตใจเริ่มต้นจากภายในของเราอย่างเช่นตู้ใบนี้
ครับ ครับ
ยิ่งเดินเข้าใกล้ยิ่งรู้สึกสว่างเลยนะครับ เวลามาอยู่ตรงนี้แล้วพี่หมอนึกถึงอะไรครับ
ก็นึกถึงบุญ
ครับ
นึกถึงบุญที่เราได้สั่งสมมานะครับเพราะว่าก็เป็นตู้ที่เก็บ พระของขวัญ นะครับอันนี้เราได้พระของขวัญมาเนี่ยส่วนใหญ่
เยอะ
เยอะมาก
<laughs> อันนี้ต้องเหมือนกันหลายบ้านแน่เลยนะครับ
นะฮะ หลายบ้านเนี่ยผมก็คิดอยู่แล้วก็เราคิดว่าเราจะต้องนำพระของขวัญเนี่ยมา ให้เราระลึกนึกถึงบุญใช่ไหมฮะไม่ใช่ว่าเก็บใส่ตู้ปิดนะ เราก็ต้องมี เฟอร์นิเจอร์ที่เหมาะสมก็คือตู้ที่เป็นกระจกนะฮะพอดีเราก็ตั้งโจทย์เอาไว้พอเราไปซื้อของเนี่ยเราก็จะมองหาตู้ประมาณที่ว่าบรรจุ พระของขวัญแล้วเนี่ยแล้วเราจะมองเห็นแล้วเราระลึกถึง บุตรได้
คือต้องเป็นระเบียบมองเห็นได้แล้วก็ต้องสว่างด้วย
ง่าย ครับ ครับ แล้วก็สว่างด้วย
ครับ
ก็ไปเจอพอดี
อ๋อ
นะครับก็มี เป็นโรงงานเขาก็เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบส่งออกเราก็ไปเดินดูได้ตู้คือเราไม่ได้ชอบดีไซน์ของตู้แต่เราชอบคอนเซปต์ของการที่ว่าใสแล้วก็สว่าง
ครับ
นะฮะซึ่งเนี่ยมันก็มีเทคโนโลยีนิดหน่อยนะฮะ
อ๋อ อ๋อใช้มือแตะ
ครับ
ไฟสว่างนะฮะ
เราก็อาจจะอยากได้ไฟ สว่างน้อยสว่างมากก็แล้วแต่เรา
ครับผม
นะครับอันนี้เขาก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า มีอยากที่จะเดินมาดูนะครับแล้วก็ดูแล้วเราก็นึกถึงบุญ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าทุกบ้านเนี่ยมีพระเยอะแยะเลยนะถ้าเรามาจัดวางเป็นระเบียบแล้วเราก็ทำให้พระของขวัญเนี่ยสามารถน้อมใจเราเนี่ยไปนึกถึงบุญที่เราทำ
ครับผมมองว่าการแบ่งฟังก์ชันของห้องเนี่ยโอเคเป็นห้องพระที่ใหญ่พอคือเรานั่งสมาธิด้วยตัวของเราเองก็
ครับ
สว่างแล้วก็โล่งโปร่งเบาสบายเพื่อนฝูงหรือว่านักสร้างบารมีกัลยาณมิตรที่เรารักเรารู้จักมากันก็มานั่งร่วมกันได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
พอถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ก็โดดเด่นนะครับเป็นประธานแต่ในขณะเดียวกันการเก็บรักษาพระของขวัญเพื่อไว้นึกถึงบุญตรงนี้เราก็สามารถที่จะเก็บได้ให้เป็นระเบียบแต่ก็จัดสัดส่วนให้ชัดเจน
ครับ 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 ครับ
พี่หมอครับมาอยู่จุดตรงนี้เกี่ยวเนื่องกับการสร้างบารมีรู้สึกอย่างไรบ้างที่เราได้มา พบเจอกับ ครูบาอาจารย์
ถือว่าเป
ครับ
็นบุญของเราเป็นบุญเป็นความโชคดีเป็นบุญกุศลอย่างมากนะฮะที่เราได้มาพบครูบาอาจารย์แล้วก็ชี้ทางสว่างชี้เป้าหมายเราจะได้ไม่เดินสเปะสปะนะน้องอาร์ตแล้วเราก็รู้สึกว่า ชีวิตของเราเนี่ยมันมีคุณค่านะฮะเราก็อยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราเนี่ยเพื่อประโยชน์กับงานพระศาสนาให้มากที่สุดนะครับ
ครับผมสาธุครับ ขออนุญาตพี่หมอนะครับโอ้นี่วันนี้ให้มา
ครับเชิญครับ
insight เจาะลึกถึงห้องนอนเลยนะครับโอ้แต่เข้ามาแล้ว ทั้งแสงทั้งอากาศ แล้วดูแล้วกึ่งๆเหมือนรีสอร์ทที่ take ธรรมชาติมากทั้งๆที่อยู่ในเมือง <laughs> คุณผู้ชมครับตอนนี้บ้านพี่หมอนี่อยู่ศิวราทาวน์อินทาวน์นะครับ <laughs> แต่สามารถทำบ้านได้อารมณ์นี้
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราพอเราไปต่างจังหวัด
ครับ
เราจะพบว่าเราชอบธรรมชาติมากแต่ว่าพอเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ให้มีเหมือนกับว่ามีปฏิสัมพันธ์ กับธรรมชาติได้นะถ้าเราไม่ปิดกั้นคือออกแบบให้โล่งไง
อ๋อ อ่า
ใช่ไหมก็คือไม่ใช่ว่าปิดม่านหมดเปิดแอร์
คือบางทีชีวิตในเมือง ก็บางทีก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยบ้างหรือบางครั้งก็คิดว่าความมิดชิดการออกแบบมันมีผลหมดต่อใจเรา
ใช่
เนี่ยผมเข้ามาผมรู้สึกโอ้โหมันใจขยายมากเลย
คราวนี้เราต้องแลกกันสมมติว่า
ครับ
ถามว่าอย่างเงี้ย ติดเหล็กดัด พอเหล็กดัดปุ๊บคือสิ่งที่ทำให้เส้นมันบังบดบังสายตาเราก็คิดว่าโอเค อันนั้นเราไม่ชอบเราจะติดเฉพาะบางจุดนะฮะแต่ว่าในส่วนเนี้ย เราต้องการความโล่งมองไปเห็นต้นไม้พอดีผมเอาต้นไม้ไปลงหลังบ้านไงเพราะฉะนั้นเช้าๆเนี่ยผมก็จะได้ยินเสียงนก
ครับ
นกนี่เหมือนนาฬิกาปลุกผม
อ๋อ
รู้แล้วว่าเนี่ยเช้าแล้ว
อ๋อดีจังเลยครับพี่หมอฮะ
ใช่ไหม แล้วเราก็ไม่ได้นอนห้องแอร์ไงไม่ได้นอนปรับเครื่องปรับอากาศแล้วก็เปิดพัดลมอะไรเนี่ย
ครับ
แล้วก็ concept ห้องก็จะเกลี้ยงๆไม่
เรียบมากครับ
ให้มีฝุ่นเพราะเราทำความสะอาดเองใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ง่ายที่สุดคือเรียบที่สุดเกลี้ยงที่สุดหัวเตียงยังไม่มีเลย
ครับ อื
นะฮะ เราก็ออกแบบ
ม ครับผม
ให้มัน match กับชีวิตประจำวันของเรา
เนี่ยครับเรียบแล้วก็เรียกว่าสะอาดนะฮะนี่มีโต๊ะหนังสืออยู่ตัวหนึ่งโต๊ะเขียนหนังสือเหรอครับ
ครับ ก็ไว้ก่อนนอนเนี่ยเราก็อาจจะมาอ่านหนังสือนะฮะหรือ
ครับ
ทำอะไรสักอย่างที่ เกี่ยวกับการทบทวนบุญอะไรต่างๆนะฮะก็คือไม่มีทีวี
อ๋อ เนี่ยกำลังจะถามเรื่องว่าหนึ่งไม่มีทีวีแล้วพี่หมอจะเหมือนไม่มีภารกิจเรื่องทางโลกมาอยู่นี่เลยมีแต่ทางธรรมหมดเลยฮะเนี่ยมีแต่องค์พระมีแต่
ในห้อง ถูกต้อง เพราะว่า
หนังสือธรรมะ
พอเราจะนอนแล้วเนี่ยเราต้องเตรียมตัว
ครับ
นะฮะเพราะว่าครูบาอาจารย์ก็สอนว่าการที่เราก่อนนอนเนี่ยเราก็ต้องทบทวนดูว่าวันทั้งวันเนี่ยเราทำอะไรมาแล้วมันต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรแล้วก็อะไรที่เป็นบุญกุศลเราจะได้นึกถึงบุญทบทวนบุญ แล้วตรงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ควรจะเอาเรื่องการดูหนังอะไรต่างๆเนี่ยมาในห้องเนี้ยมันเป็นห้องเตรียมตัวที่จะนอน
ครับผม
ครับ
โอ้ดีจังเลยครับอันนี้คือ section ในการ เรียกว่าให้เป็นห้องมหามงคลนะครับทั้งศึกษาธรรมะแล้วก็หลับในอู่ทะเลบุญตื่นในอู่ทะเลบุญนะครับนี่คือจุดของการแต่งตัวใช่ไหมครับ
ใช่ ครับ ทีนี้ โซนห้องแต่งตัวมันก็คือต่อเนื่องกันเลยนะมันก็ไม่ได้กั้นเป็นห้องอะไรแต่ว่ามันเป็นมุมต้องจะว่าเป็นมุมมากกว่าส่วนของแต่งตัวก็อยู่ตรงนี้เสื้อผ้าก็มีผมพอดีผมเห็นไอ้ใน
ครับ
magazine เราก็ชอบเป็นไม้แล้วก็ใช้กระจกฝ้า
ครับ
มันมีมิติดีมันไม่ใช่ทึบ
แต่สำคัญก็คือต้องจัดข้างในให้เป็นระเบียบ
เราก็จัดให้เป็นระเบียบมันก็เป็นตัวที่ วัดความเป็นระเบียบของเราด้วยถ้าเกิด
ขออนุญาตเปิดได้ไหมครับ
ได้ครับนะฮะ ก็
อ๋อ <laughs> ก็แยกประเภทเสื้อผ้านะครับแล้วก็จัดให้เป็นระเบียบหยิบใช้สะดวก
พอสมควร นะฮะ ครับ ครับ
นะครับอีกจุดหนึ่งที่เข้ามาแล้วรู้สึก ประทับใจนะครับนี่ครับมองเข้าไปก็รู้สึก อยากเข้าแล้ว
ครับก็
ห้องน้ำนะครับ
ห้องน้ำเนี่ยน้องอาร์ตเดิมเนี่ยผนังนี่ปิดทึบนะฮะแล้วบริเวณนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำบ้านเดิมฮะ
อันนี้คือโครงสร้างบ้านเดิม ครับ
แล้วก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์มีอ่างล้างหน้า แล้ว
ก็คือพูดง่ายๆว่าตันเลย
ตันเลยแล้วเข้ามาเนี่ยมันก็จะรู้สึกห้องมันบีบเราให้รู้สึกว่าอึดอัด
ใช่ใช่เวลาเข้าห้องน้ำจะรู้สึกอย่างนั้นว่าบางทีมันเหมือนเราอยู่ในห้องแคบๆก้องๆ
อึดอัด ใช่ ใช่
แสงแบบ มันไม่โปร่งบางทีอากาศใช่ครับ
แล้วสำคัญคือกลิ่น เนี่ยมันจะไม่ถ่ายเทมันก็เนื่องจากน้ำมันมีความชื้น
หลักตรงนี้ทำยังไงครับเนี่ยพี่หมอ
ห้องมีความชื้น หลักนี้ก็คือเราต้องทำให้อากาศถ่ายเทให้ดีที่สุด
ครับ
ให้แสงเข้าแล้วตรงนี้เราอยู่มาก่อนที่จะปรับปรุงบ้านเนี่ยตรงนั้นเราจะรู้ว่าแสงแดดจะเข้าตอนบ่าย เราก็จะได้เอาแสงเนี่ยเข้ามาทำให้พื้นที่ตรงนี้มันไม่ชื้นนะฮะแล้วก็
อ๋อ ฆ่าเชื้อด้วยโอ้
ฆ่าเชื้อโรคด้วย ตรงนี้สำคัญ
โอ้แสงเข้าเพื่อไม่ให้ชื้นและฆ่าเชื้อ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้แปลว่าขออันนี้คือมูลี่เหรอครับ
โอลี่
ดึงได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับนี่ผมอันดึงให้
อ๋อแสงเข้าทางนี้
ถูกต้องครับ
แสงเข้าทางนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับอันนี้แสงกับพระอาทิตย์จะเข้ามาทางนี้เลยลงมานี่เลย
ครับ
มานี่เลยครับผมก็จะเปิดนี่ขึ้นเลยนะฮะโถเนี่ยจะสะอาด
ครับ ครับมีวิทยุด้วย
แล้วก็ มียูนี้เราก็จะเปิด AM 1521
อ๋อ
เราก็จะไม่พลาด
ออริซอนอนะคะซึ่งจะมี
นะฮะซึ่ง เวลาที่เราบางทีฟัง DMC จากข้างล่างขึ้นมาแล้วต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
ขึ้นมาข้างบนก็มาเปิดข้างบน
อ๋อ
อันนี้ก็หาซื้อไม่ยากครับ
เคยได้ยินเสียงผมออกจากเครื่องนี้ไหม
โอ้โหประจำครับ
ประจำ <laughs> โอ้นี่มาเข้ามาถึงห้องน้ำพี่หมอเลยนะ
คราวนี้ห้องน้ำเนี่ยมันจะมีโซนเปียกกับโซนแห้ง
ครับ อันนี้เปียกนี้แห้งอันนี้อาบน้ำ
ครับผมเปียก
ครับ
เปียกก็เปียกเสร็จแล้วก็ต้องแห้ง
พี่หมอใช้หลักอะไรครับเวลาเราทำความสะอาดหลังจากอาบน้ำในห้องเปียกเสร็จแล้ว
ใช้เสร็จเช็ดเลย
ใช้เสร็จเช็ดเลย
ถูกต้องครับก็คือว่าพอเราใช้ห้องน้ำแน่นอนห้องน้ำต้องมีเปียกเปียกเราก็ต้องมีอุปกรณ์
นะฮะ เปียกแน่ครับ ครับ
คือผ้าเนี่ยเอาไว้เช็ดนะฮะเช็ดกระจกทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีคราบน้ำเลยแล้วจะใสตลอดเวลา
อ๋อ ครับ
แล้วทุกอย่างที่ใสเนี่ยก็ต้องให้คงความใสไว้เพราะว่าอันนี้มันมีผลกับ
ครับ
อารมณ์จิตใจของเราแล้วคนต่อไปที่เขามาใช้เขาก็อารมณ์ดี
เหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าให้คนที่มาใช้คนต่อไปเหมือนกับเป็นคนแรกที่ใช้งานเสมอแต่ขณะเดียวกันผมว่ามันฝึกความรับผิดชอบด้วยนะพี่หมอครับ
เห็นไหมฮะ ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องฮะเพราะว่าอันนี้เราเหมือนกับว่าเราแคร์คนอื่นด้วยใช่ไหม
เนี่ยเกิดเดี๋ยวสมมติเราไม่ได้ล้างพื้น
ครับ
เปียกแล้วอูปึดลื่นขึ้นมานี่
ใช่คือก่อนที่เราจะออกจากจุดไหนเนี่ยเราต้องหันกลับมาดูว่าจุดนั้นเนี่ย
เรื่องใหญ่
ถ้าคนถัดมาเนี่ยเขาใช้เนี่ยเขาหนึ่งปลอดภัยไหมแล้วมันสะอาดแล้วก็เป็นระเบียบทำให้เขาอารมณ์ดีไหมอันนี้ผมว่ามันเป็นการที่เราแคร์ซึ่งกันและกันเป็นสิ่งแวดล้อม
ครับ
เพื่อเอื้อต่อการปฏิบัติธรรมนะ
ดีจังเลยครับอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าหลายๆบ้านจะ เป็นปัญหานะครับก็คือตรงอ่างล้างหน้าเนี่ยแหละที่อุปกรณ์จะเยอะมากเลย <laughs> แต่ของพี่หมอนี่ที่สังเกตได้นะครับตอนนี้มีผ้าสว่างอยู่แล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้บางส่วนเท่านั้นเอง
ก็พื้นฐานเราใช้อะไรอันที่เราใช้เนี่ยเราก็วางอันที่เราใช้น้อยกว่าเราก็เก็บเข้าตู้เพราะฉะนั้นทุกจุดทุกจุด
ครับ อ๋อ
ทุกห้องเราจะเอาอุปกรณ์วางไว้เฉพาะเท่าที่จำเป็นนะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีตู้ที่เก็บอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับห้องนั้น
ครับ
นะเราอาจจะใช้น้อยเราก็มีตู้เพราะฉะนั้นทุกจุดไปเรามันจะมีตู้ตลอดนะอย่างเช่นตรงนี้ก็จะมี
ครับ ครับ แต่ว่าการที่บริหารพื้นที่อย่างนี้เราก็จะบริหารข้าวของได้ด้วย
ถูกต้องครับ
ว่าอะไรที่มันมากไปอะไรที่มันน้อยไป
ใช่
โอ้ดีจังเลยครับแล้วอันนี้ผ้า อันนี้คือเป็นที่ประจำของเขาหรือเปล่าฮะ
ก็คือ ใช่ครับ
อ๋อต้องวางอย่างนี้ด้วย
ครับ
เพราะอะไรครับ
วางอย่างนี้ก็ถือว่ามันพร้อมใช้นะฮะถ้าเรามีผ้าวางเนี่ยการวางมันก็มีส่วนนะฮะถ้าเราวางแบบ ไม่เป็นระเบียบ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
เนี่ยพอบางทีเราอาจจะวางนี่ก็ได้ไว้อย่างนี้
มันก็อย่างเงี้ย
ก็กลายเป็น
มันก็ดูแล้วมันแตกต่างไหมฮะ
แต่อารมณ์มันคนละเรื่องเลย
น้ำอาร์ตว่าไหม อย่างเงี้ยมาถึง
ลองดูนะครับถ้าเราพับสักหน่อย ก็วางไว้
อ่า
พับอีกทีหนึ่งก็ได้สมมติอย่างนี้นะฮะ โอ้มันก็ทำให้ใจเราประณีตขึ้นนะครับ การใช้งานก็สะดวกนะฮะ
สะดวกฮะก็คือ
เพราะของพี่บอกว่าใช้เสร็จเช็ดเลย
เช็ดเลยฮะเปิดก๊อกปุ๊บใช้ปั๊บ
<laughs> งั้นก็คือต้องเช็ดทันที
เช็ดเลย เช็ดทันทีนะคอนเซ็ปต์คือเช็ดทันทีเราพอเรา
โอ้ถึงว่าเอี่ยมมาก
ทำตลอดเนี่ย อุปกรณ์เราก็ไม่เสีย
ครับ
นะฮะคราบก็ไม่มีอันนี้ก็คือส่วนที่เรา maintenance การบำรุงรักษา
ดีจังเลยครับ
เห็นไหม ใช้เสร็จเช็ดเลย
นี่ทุกจุดแต่ว่าสำคัญคือต้องหนึ่งคือใจพร้อมความตั้งใจพร้อมแต่อุปกรณ์ก็ต้องพร้อมด้วยสังเกตว่าพี่หมอก็จะมีอุปกรณ์หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เอื้อกับการที่เราจะ
พร้อม ครับ
ดูแลรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเอาไว้ให้ได้
ใช่
นะครับ อีกจุดหนึ่งนะคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ผมอยู่ในเมืองนะครับ ออกไปนี่เหมือนเราไปรีสอร์ทแบบอยู่แถวแถว วังน้ำเขียวเลยนะครับ <laughs> มีธรรมชาติแล้วก็มีน้ำ
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นแบบเก๋ไก๋พอดีพื้นที่ตรงนี้มันเป็นหลังคาของห้องคนรับใช้
ข้างล่าง
ซึ่งเราไม่ได้ใช้ใช่เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้เลยแต่พอเราทุบปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อ๋อ ครับ
ตรงนี้มันได้รับแสง
ครับ
นะฮะแล้วก็อากาศถ่ายเทดีด้วยเราก็เลย ทำพื้นที่ตรงนี้มาเป็นเหมือนกับ อาบน้ำ ภายนอกก็คือ
อ๋อ
outdoor shower
อ๋อเนี่ยมีต้นไม้ด้วย
ตอนนี้ต้องใส่ต้นไม้คอนเซ็ปต์ก็คือเราได้ต้นไม้ด้วยได้ green ด้วยนะฮะขณะที่ห้องน้ำก็เหมือนเป็นห้องพักผ่อนไปได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมทุกกิจกรรมเราก็ใจสบายไปด้วย
ครับ ครับแล้วก็มีตู้เก็บของเหมือนตามคอนเซปต์ <laughs> ฮะ
ตู้เก็บของคอนเซ็ปต์ ต้องมีตู้เก็บของเพื่ออะไรเพื่อจะของเนี่ยมันจะได้ไม่รกหูรกตาเราไม้กวาดเอยอุปกรณ์ทำความสะอาดกลับเข้าไปอยู่ในตู้
แต่บางทีตู้เนี่ยก็มีเป็นเหรียญสองด้านเหมือนกันนะครับคือส่วนหนึ่งก็คือเก็บของ เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้รกตากับอีกทีบางทีมีตู้แล้วก็ยัดเข้าไปในตู้แบบจนพลุงพลัง
ฮะ นั่น ไม่ได้มันต้องมีการ คอยตรวจสอบนะฮะผมมีหน่วยตรวจสอบนะฮะก็คืออะไรที่มันพอเริ่มพอเปิดดูแล้วเรารู้สึกมันไม่ใช่ละคือความรู้สึกเราจะบอกว่าโอ้นี่มันไม่ใช่แล้วมันไม่เป็นระเบียบแล้วหรือว่ามันมากจนเราจัดระเบียบยาก
<laughs> ใช้หลักไหนครับ
เราก็ต้องเคลียร์ นั่นแหละคือเราก็จะมาเริ่มเคลียร์อันไหนที่เก็บถ้าจนมันเก่าจนหมายความว่าเป็นปีๆก็ไม่ได้ใช้ เราก็เอาออก
ครับผม
นะครับ
ก็สำคัญก็คือต้องเกื้อกูลกันด้วยโดยเฉพาะสมาชิกในบ้าน
ครับ
อย่างพี่ปูที่เป็นคู่บุญของพี่ก็เรียกว่าแนวคิดตรงกัน
ตรงการ
อย่างนี้ก็คือเป็นกัลยาณมิตรแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้มาที่บ้านของพี่หมอได้ข้อคิดเยอะทีเดียวนะครับว่าบ้านนอกจากจะเป็นความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในจิตใจของเราแล้วก็ยังเป็นความอบอุ่นที่จะส่งผลต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมและการสร้างบารมีด้วยนะครับดังนั้นทุกจุดที่เกี่ยวข้องเป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรามีผลต่อนิสัยของเรามีผลต่อจิตใจของเราและอย่าลืมนะครับเมื่อใจใสใจสบายทำอะไรก็สำเร็จทุกอย่างดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องจัดก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวให้เป็นถิ่นที่อยู่ที่เหมาะสมนะครับเรื่องเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครั้งหน้ายังต่อเนื่องสนทนากับพี่หมอนะครับแต่ตอนนี้ขอประชาสัมพันธ์กับโครงการสำคัญท่านใดอยากจะไปรู้เทคนิควิธีการเรื่องของความดีสากลที่ทุกคนทำได้แล้วนำสู่การมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับกับนำสู่การมาประยุกต์ใช้ในคือโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลสำหรับครอบครัวนักสร้างบารมีโดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชภาวนาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตชีโวท่านลงเทศสอนด้วยตัวของท่านเองนะครับรับจำกัดเพียง100ท่านเท่านั้นแล้วก็ยังมีรุ่นพิเศษตอนนี้เกิดขึ้นนะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาลงเทศสอนด้วยตัวของท่านเองเช่นกันแต่ว่าต้องเพิ่มเติมสักนิดนึงสำหรับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการก็คือต้องมีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษครับเพราะว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการเพื่องานเผยแผ่ต่างประเทศหมายถึงว่าท่านใดที่ปรารถนาไปเข้าร่วมโครงการความดีสากลแล้วฝึกตนให้มีสันติสุขภายในแล้วก็จะเรียนรู้วิธีการเพื่อเตรียมในการสร้างสันติภาพโลกให้บังเกิดขึ้นเตรียมเอาไว้ก่อนเลยครับมีภารกิจที่ไหนเราไปกันที่นั่นนี่คือหลักสูตรเพื่องานเผยแผ่ต่างประเทศเพิ่มเติมคุณสมบัติคือนอกจากจะปฏิบัติธรรมระยะยาวมา7วันแล้วก็ขอเพิ่มเติมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับรับจำกัด100ท่านเช่นกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรุ่นสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับบางครั้งอาจจะเพิ่งได้มาปฏิบัติธรรมหรือเพิ่งจะมารู้จักกันผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์
ครับ
DMC หรือเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของท่านผู้ชมนะครับที่อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับกิจกรรมการปฏิบัติธรรมหรือว่าการฝึกฝนการสร้างบารมีเข้มข้นก็จะมีเบสิกพื้นฐานคือโครงการนี้นะครับนั่นคือรุ่นคุณภาพที่ยั่งยืนตอนนี้รุ่นที่1คือ 18-21 กุมภาพันธ์ 2557 และรุ่นที่2คือ 25-28 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับดำเนินโครงการทั้งหมดนะครับที่ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 456 2573 นะครับและ 081 657 0837 ครับพี่หมอครับตอนนี้หลักความดีสากลที่เราฝึกฝนปฏิบัติทั้งตัวของเรากำลังจะถูกเผยแผ่ไปสู่ประชาคมโลกต้องว่าอย่างนั้นนะครับมีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับ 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 ผมคิดว่าพื้นฐานความดีสากลเป็นเรื่อง พื้นฐานที่ทุกคนนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติศาสนาไหนเนี่ยรับได้นะครับเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเขาทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นสงบขึ้นใจ สบายดังนั้นเป็นเรื่องที่สมควรที่จะรับการเผยแพร่นะครับและก็เป็นที่ยอมรับอย่างแน่นอน
ครับ ครับผมสำคัญต้องเริ่มต้นที่ตัวของเรานะครับดังนั้นโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติธรรมหลักสูตรความดีสากลทุกหลักสูตรเรียนเชิญนะครับมาสัมผัสแล้วก็จะได้ฝึกฝนตัวของเราให้เป็นประโยชน์ตนแล้วก็เกิดประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุดและประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาด้วยนะครับเรื่องราวน่าประทับใจยังไม่จบสิ้นสำหรับผู้มีบุญท่านนี้นะครับคุณหมอที่ท่านทั้งเก่งและดีนะครับทันตแพทย์วิชิตกิตติพงศ์โกศลทันตแพทย์ประจำโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสมานั่งสนทนากันต่อนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ
เราครับ ครับ
ความดีสากล
ความดีสากล
ทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้สวัสดีครับ
ทุกคนทำได้เราทำได้คุณก็ทำได้ นี่ครับ